Day to you.
เออ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
อธิษฐาน
คืออะไรยังไง พี่ออสทำมาให้เหรอดิ
Happy birthday to you.
เค้กของพี่ออสจริงเหรอ บ้าบอทำเองจริงเหรอ
เดี๋ยวต้องปีต้องให้เขา
พี่ออสทำเหรออันนี้พี่ออสทำเหรอ
เอาเดี๋ยว
อธิษฐานค่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
บ้า
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
อ่ะ
Happy birthday to
To you happy birthday to you
Happy birthday to you.
อ๋อ มาอีกก้อนหนึ่ง
รอยภู รอยภูด้วย
Happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy
Happy birthday
เสียงมึงไม่มีมึงก็ยังอยากจะ birthday นะไอ้ภู
Day
birthday to you.
วิวถ่ายสองคนนี้เลยให้หน่อยน่ารักจัง ขอบคุณค่ะเดี๋ยวขออธิษฐานรวมทั้งสองปอนเลยนะ อธิษฐานรวมทั้งสองอันเลยมา
อันนี้ตะเกียนสูงสูงเนาะ
สาธุสาธุ เป่าได้เลยไหม
เสาโซลาร์เล่มากเลย
เป่าเริ่มจากอันนี้ก่อนขออนุญาตใช้มือนะเพราะว่าไม่เดี๋ยวน้ำลาย
ได้เลย
เฮ้ยฉันขอตอนนี้หน่อยได้ไหมอะตอนไหมอะวันเนี้ย
โอ้ยมีแมงกะบี้ด้วย
เมงกะบี้ เมงกะบี้
มีแมงกะบี้ด้วยนะ
หนูทำไมทำแบบนี้
ขอบคุณค่ะ รักที่สุดเลยเอาหอมแก้มพี่ทีหนึ่ง
ย้อนตอนนี้
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ออสนะคะขอบคุณวิวนะลูก หนูวิวขอบคุณมากๆนะลูกอุ้ยตายแล้วน่ารักจริงๆเค้กสวยมากๆวิวถ่ายรูปส่งให้พี่มนต์หน่อยนะลูกนะถ่ายรูปแล้วส่งให้พี่มนต์เลย
เฮ้ยได้ไม่ได้
พี่ออสเอาดีๆดู
เดี๋ยวทำเอง
ที่ทางนี้
กูดูทรงมันไม่ใช่
เนาะนี่
อ่ะ อย่าหาว่ากูดูถูกเด้อ
ถ่ายไปนู่น
ชักอ่านดูสิคะ
อ่านสิ
ไม่ได้ทำเองมัน
มันใช่ไอ้คำว่ามนนี่นะสั่งให้เขาเขียนได้
ไม่ได้ทำเอง
เออพี่ออสนะพูดหนูดีใจมากเลยนะพี่ออส
เอาเวลาที่ไหนไปทำ
อ่ะเอา
มาเมื่อวานเลย
ไม่ ถ้าร่อนแป้งคืนเดียวนี่ตาเหลือกเลยนะ
โอ้ย5 นาที 5 นาทีก็เสร็จค่ะ
สวยมากลูกแม่
เฮ้ยลืมเอามีด
ขอบคุณนะที่จัดรายการ
ขอบคุณนะคะพี่ออส
ครับผมก็ให้
เนี่ยน่ะซื้อที่บ้านเขา
รวย
สาธุ ขอให้สุขภาพแข็งแรงจะชอบมากเลย
การมากเลยอะ
หนูช่วยเลือกเลยนะ
เออหนูนาไม่ขอโทษ
อันนี้โทรศัพท์ใครคะ
หนูช่วยเลือกเลยนะ
ได้หนูถ่ายให้แม่ใช่ไหมลูก
เออนี่สวยว่ะ
สวยมากมันแอบเบลแล้วก็อันนี้มันหรูมากเลยนะมันหรูอ่ะจนกูตกใจว่ามันคือมันเข้าใจคำว่าความหรูไหมอันนี้แอบเบลแต่อันนี้หรู
พี่ออสอุตส่าห์ค่ะ
มันราชนิกูลมันหมา
รู้แล้วมาเอา
แกอุตส่าห์ไปทำอยู่สอบเรียนมาจากวังเลย
เห่าอ่ะ โอ
ไปเรียนมาจากวังอ่ะ
้
เออเดี๋ยวมันจะวางเลยนะ
ใช่ไหมลูก